สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านครับ อยู่กับรถแห่เสน่ห์ สันโตนนะครับ คันที่สองนะครับ คันนี้คันแรก คันนี้คันสองครับ มาช่วยงานนะครับ น้องเหนือมาช่วยงาน ระบบเสียงเล็กๆครับ แต่ เสียงไม่เล็กเลย TS ครับ เสียงกลาง TS ตู้ 15 หรือ 18 เนาะ ตู้ออเดอร์ 8 นะครับ ตู้ออเดอร์ 8 ตู้ออเดอร์ 8 4 ใบ ชุดเครื่องปั่นนะครับ ชุดเครื่องปั่นนะครับ อันนี้ Amanda Audio นะครับ ของมาติน เนาะ แล้วก็เป็นพวกปีนะครับ พวกปี พวกกลาง อันนี้เบส ปีนะครับ กลางแหลมเนาะ แล้วก็เบส ปีหรือคอร์สไม่รู้นะครับ ของ DBX นะครับ เครื่องปั่นไฟก็ เล็กๆนะครับ เครื่องปั่นไฟเล็ก เหมาะกับ system เล็กๆนะครับ เครื่องปั่นไฟตัวนี้ เป็น4สูบเนาะ ปั่นไฟตัวนี้ นะครับ เห็นหลายงานนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายสักที นะครับรถแห่เสน่ห์ ระบบเสียงแสงสีนะครับ ก็น้องเหนือนะครับ น้องเหนือแห่มานะครับ แล้วก็ของ อาจารย์เสน่ห์ก็มาจอดนะครับ มาจอดที่ ป่าช้านะครับ มาจอด ที่ป่าช้า กำลังเผาเสร็จนะครับ กำลังเผา เมื่อกี้ลิงก์นะครับ 2 คันเลย ตอนนี้คันเดียวละ